กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่ตำบลศาลาคุ อำเภอหนองเสือ ติดตามโครงการสร้างโรงเรือนเพาะเห็ดของกลุ่มทุ่งรวงทองหนองเสือ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพรเทพ สังยัง พนักงานอาวุโส และนางสาวกฎชพร ดำแดง เจ้าหน้าที่สำนักงานสาขาจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายบุญชวนน้อยชวี ประธานอนุกรรมการจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่ติดตามโครงการของ กลุ่มทุ่งรวงทองหนองเสือ กองทุนเข้ามามีบทบาทในโครงการโรงเรือนเพาะเห็ด กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดปทุมธานี วัตถุประสงค์หลัก กองทุนฟื้นฟูเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร และการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ บทบาทในโครงการ กองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดปทุมธานี ได้เข้ามาสนับสนุนกลุ่มทุ่งรวงทองหนองเสือ ในการดำเนินโครงการโรงเรือนเพาะเห็ดในชุมชน ซึ่งถือเป็นการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมในรูปแบบหนึ่ง โดยอาจให้การสนับสนุนในด้าน เงินทุน จัดสรรเงินทุนสำหรับการก่อสร้างโรงเรือน การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเพาะเห็ด องค์ความรู้และการฝึกอบรม ให้ความรู้ทางวิชาการและทักษะที่จำเป็นในการเพาะเห็ด การดูแลรักษา ไปจนถึงการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า การส่งเสริมการตลาด มีส่วนช่วยในการเชื่อมโยงช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกร การติดตามและประเมินผล ติดตามความก้าวหน้าของโครงการ และให้คำปรึกษาแก่กลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นกลไกสำคัญที่เข้ามาช่วยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรอย่างกลุ่มทุ่งรวงทองหนองเสือ ให้มีความเข้มแข็ง สามารถสร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ อย่าลืมแชร์โพสต์นี้ให้เพื่อนเกษตรกรของเราได้ทราบข่าวสารดีๆ และกิจกรรมดีๆกันนะครับ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดปทุมธานี เดินหน้าช่วยเกษตรกรต่อเนื่อง เกษตรกรที่ติดต่อกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดปทุมธานี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถติดต่อได้ในวันและเวลาราชการ